สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนามโมเรนิวสเตเดียมนะครับในเกม premierleague ระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับพบกับนิวคาสเซิลและก็เป็นนิวคาสเซิลนะครับที่บุกมาเอาชนะวูล์ฟไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็ ยินดีกับแฟนๆของนิวคาสเซิลด้วยนะครับที่วันนี้คือเก็บชัยชนะนี้ได้ก็กลายเป็น สิบ คะแนนนะครับโอ้โหอันดับพุ่งพรวดทีเดียว แล้วก็เป็นหนึ่งใน ห้า ทีมของ premierleague ณตอนนี้ที่ยังคงไม่แพ้ใครก็มีแมนซิตี้นะครับแล้วก็อาร์เซนอลแล้วก็นิวคาสเซิลนี่ครับที่อยู่อันดับที่ สาม ด้วยนะครับสามทีมนี้แล้วก็มีไบรตันรวมไปถึงตัวของ Nottingham Forest นะครับห้าทีมนี้ที่ยังคงไม่แพ้ใครใน premierleague หลังจากผ่านมาทั้งหมด สี่ เกม เกมนี้นิวคาสเซิลเริ่มต้นมาเนี่ยครองเกมได้มากกว่าวูฟในช่วงต้นของครึ่งแรก ทรงดีนะครับทรงดีครองบอลได้เก็บบอลดีนะครับพยายามที่จะเอาบอลเนี่ยเจาะเข้าไปในพื้นที่ของวูฟ แต่พอเล่นเล่นไปเราจะเห็นว่าแดนกลางของวูฟเนี่ยเริ่มจับจังหวะแดนกลางของนิวคาสเซิลได้เริ่มไล่บี้ไล่อัด แดนกลางของนิวคาสเซิลไม่มีพื้นที่เล่นเลยครับตรงในจังหวะของช่วงครึ่งหลังจากที่เล่นไปสักประมาณสัก สิบห้าสิบหก นาทีนี่แหละ เราจะเห็นว่านิวคาสเซิลเริ่มบอลตรงกลางเนี่ยเริ่มโดน press หนักแล้วเริ่มโดนบี้เริ่มโดนแย่งได้แล้วทำเกมไม่ขึ้น แล้วเกมมันก็เลยตกมาเป็นของวูฟจนกระทั่งวูฟนั้นได้ประตูนำนิวคาสเซิลไปจากจังหวะสวยงามเลยนะครับที่สเตเฟนลาเซนนั้นเบียดกับตัวของแดนเบิร์น แดนเบิร์นไม่ใช่นักเตะที่ไม่ได้แข็งแกร่งนะแดนเบิร์นวันนี้เล่นเซนเตอร์จับคู่กับฟาเบียนแชร์นะครับของนิวคาสเซิลไม่ได้ไม่แข็งแกร่งนะเป็นนักเตะที่ผมว่ารูปร่างดีเลยในการเล่นเป็นเซนเตอร์ของแดนเบิร์นนะครับแต่ว่า พอชนกันแล้วอะสเตเฟนลาเซนแข็งแกร่งกว่าเอาบอลไปได้นะครับก่อนที่จะเปิดเข้ามาตรงกลางในกรอบเขตโทษและเป็นตัวของเอ่อโกเมสนะครับนักเตะของวูฟที่ข้ามบอลหลอกไปบอลเลยมาถึงเลมิน่าการข้ามบอลของโกเมสมันทำให้ทั้งโป๊ปเองนะครับผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิลและก็แนวรับของนิวคาสเซิลเสียจังหวะเสียจังหวะทุกคนจริงๆนะข้ามบอลจังหวะนี้สวยมากแล้วก็เป็นเลมิน่านะครับที่ยิงเข้าไปมาริโอเรมิน่านะครับนักเตะของวูฟยิงเข้าไปส่งผลให้วูฟออกนำนิวคาสเซิล หลังจากนั้นเกมมันตกเป็นของวูฟซะส่วนใหญ่เกือบได้ประตูที่สองเหมือนกันสำหรับวูฟนะครับแต่ก็ยังคงอยู่ในเกมได้สำหรับนิวคาสเซิล และนั่นแหละครับหลังจากที่จบครึ่งแรกไปโดยที่นิวคาสเซิลถูกวูฟนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์และรูปแบบเกมก็ดูอึดอัดมากนะครับสำหรับนิวคาสเซิล ครึ่งหลังเซอร์ไพรส์มากนะครับของเอ็ดดี้ฮาวนั่นก็คือเปลี่ยนเอาอิซักออกไป ส่งฮาฟี่บานส่งโจวิลล็อกลงมา คือพอส่งนักเตะเหล่านี้ลงมาผมยังรู้สึกเลยว่าเฮ้ย เอ่อหรือแม้กระทั่งตัวของซานโดโทนารีนะครับที่ลงมาแทนชอนลองซาฟ รูปแบบเกมเปลี่ยนไปเลยนะครับเปลี่ยนไปเลยนะครับแต่ว่าเอาอิซักออกไปอันนี้ผมงงเหมือนกันอาจจะเข้าใจได้นะครับว่าตามอยู่หนึ่งประตูแต่ผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนลงมาของแอดดี้ฮาวต้องการตรงกลางสนามให้เก็บบอลได้และมีนักเตะที่คล่องนะครับและเก็บบอลดีอย่างทั้งโทนารีแล้วก็โจวิลล็อกเพื่อที่จะทำให้ตรงกลางของนิวคาสเซิลเนี่ยแน่นกว่านี้และเก็บบอลได้สู้กับแดนกลางของวูฟให้ได้ โดยที่เอาตัวของแอนโทนีกอร์ดอนเข้าไปอยู่ข้างในเล่นเป็นหน้าเป้านะครับซ้ายเป็นฮาร์วีย์บาร์นขวาเป็นแจคอบเมอร์ฟี่และจะเล่นเร็วเข้าใส่วูฟโดยที่เอาปีกทั้งสองข้างนี่แหละใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ cross บอลเข้าไปและคนที่มีความเร็วอย่างแอนโทนีกอร์ดอนก็จะเข้า tap in ได้ง่าย นี่คือสิ่งที่ผมคิดกับนิวคาสเซิล แต่พอดูไปดูมาแล้วผมก็ยังเห็นว่านิวคาสเซิลก็ไม่สามารถเจาะวูฟได้ คำถามเริ่มเกิดขึ้นมากแล้วครับว่าทำไมถึงรีบเปลี่ยนเอาอีซักออกไปเจ็บไหมมีปัญหาหรือเปล่าแต่ว่าตามรายงานที่ผมไป มันก็ดูไม่ได้ไม่ได้อีซักไม่ได้โดนเข้าหนักหรือเข้าอะไรแต่อาจจะมีปัญหาอะไรผมยังคิดอยู่นะในเกมณตอนนั้นนะครับถ้าตอนที่ดูนิวคาสเซิลอยู่อะผมว่าอีซักน่าจะมีอาการเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยการเปลี่ยนเขาออกไปเนี่ยผมว่ามัน มันมันไม่อยู่ในความคิดของผมอะนึกออกไหมคือคือเราดูไปเรายังรู้สึกว่าเปลี่ยนเอาอีซักออกไปแล้วคือกอร์ดอนมันคือกอร์ดอนไม่ใช่นักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่หรือแม้กระทั่งเข้าไปพิงกับแนวรับของวูฟได้ไม่สามารถชนได้เก็บบอลก็ยากนะครับโดนกระแทกโดนอะไรก็เป๋เหมือนกันสำหรับตัวของกอร์ดอน ก็เลยมองว่าเอ้าแล้วจะเล่นยังไงครับ จนกระทั่งตัวของฟาเบียนแชร์เนี่ยยิงลูกตีเสมอให้กับนิวคาสเซิลและก็ฮาวิบานยิงประตูนำในนาทีที่แปดสิบ และก็จนจบเกมไปนิวคาสเซิลชนะเรียบร้อยแล้วผมมานั่งคิดของผมเองนะ อันเนี้ยผมมานั่งคิดของผมเองว่าหนึ่ง ผมรู้สึกว่าตรงกลางของนิวคาสเซิลเนี่ยสู้วูฟไม่ได้ก็เลยพยายามเอาตรงกลางที่เก็บบอลเก่งๆแล้วก็มีทักษะดีๆอย่างโทนารีกับโจวิลล็อกเนี่ยลงมา แล้วก็เอาตัวของกอร์ดอนเนี่ยหุบเข้าไปอยู่ข้างในเพื่อเล่นเร็วอย่างอย่างที่ผมว่า แต่พอดูไปดูมาแล้วคิดไปคิดมาของผมเองนะ ผมว่ารูปแบบการเล่นแบบนี้ของนิวคาสเซิลนี่คือหมากของเอ็ดดี้ฮาว ตอนแรกอะผมเข้าใจว่ามันเป็นจังหวะการเล่นแบบ open play ไปนะครับแล้วตัวของฟาเบนแชร์เนี่ยมีโอกาสก็ซัดไปแล้วก็ตีเสมอได้เหมือนกันนะครับฮาฟี่บานโยกไปแล้วเข้ากลางมาแล้วก็ยิงเข้าไปสวยงาม มันเป็นจังหวะของฮาฟี่บานที่เราเห็นมาตั้งนานแล้วว่าบานเนี่ยเล่นแบบนี้อยู่แล้วในการที่เป็นลูกเก่งอะเอาง่ายๆเป็นลูกเก่งของฮาฟี่บานที่กระชากเข้ามาข้างในแล้วก็ซัดไป ฟาเบียนแชร์เหมือนกันนะครับ ผมเห็นเขาเคยยิงไกลมาแล้ว เท้าหนักเหมือนกัน เท้าหนักเหมือนกัน แล้วยิงทิศทางบอลดีมากนะครับสำหรับตัวของฟาเบียนแชร์ ไม่เคยไม่ใช่ไม่เคยเห็นว่าเขาทำไม่ได้นะ เขาเคยทำได้มา ผมก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรกับไอ้ไอ้จังหวะแบบนี้ของนิวคาสเซิล แต่พอเรามานั่งเรียบเรียงกันดีๆครับมานั่งนึกกันดีๆว่าต่อให้อีซักยังอยู่ในเกม เอาเข้าไปอยู่กับคู่กับกอร์ดอนอยู่เป็นหน้าเป้าก็ได้คู่กันเลย ผมถามว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมอีซักจะสามารถที่จะชนกับแนวรับของวูฟได้ขนาดนั้นไหม ผมว่าก็ไม่ อย่าลืมนะครับว่าปัญหาของนิวคาสเซิลณตอนนี้คือแดนกลางที่ไม่สามารถเอาชนะแดนกลางของวูฟได้ แดนกลางของวูฟเนี่ยเข้า press เข้าเร็วเข้าแย่งได้ดี ดังนั้นบอลเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษอ่ะผมว่ามันยาก ดังนั้นผมเลยมองว่าฮาวเลยเลือกที่จะลองเล่นจากนอกกรอบเขตโทษ และพวกเขามีนักเตะที่ยิงบอลเก่งๆมากจากนอกกรอบเขตโทษเนี่ยทั้งตัวของโทนาลี่ ทั้งตัวของกิมาไลส์ทั้งตัวของฟาเบียนแชร์อย่างที่ว่าไปหรือแม้กระทั่งจังหวะของฮาฟี่บานแบบเนี้ย ผมรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เอ็ดดี้ฮาวต้องการให้มันเกิดขึ้น ไม่ใช่เล่นไปตามจังหวะของเกมแล้วมาได้ประตูอย่างที่ผมเห็นเนี่ย อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ผมดูอยู่อะฟาเบียนแชร์มีโอกาสว่างจากนอกกรอบเขตโทษก็ซัดครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าว่างก็จริงแต่ขวาก็ว่างเหมือนกัน ถ้าเล่นเพื่อที่จะเอาบอล cross เข้าไปข้างในแล้วให้กอร์ดอนเนี่ย tap in อย่างที่ผมพูดไปในช่วงต้นต้นคลิปอ่ะก็ต้องออกข้างไปครับ เกมมันจะต้องออกไปข้างแล้วก็ cross เข้าไปข้างใน แต่ปรากฏว่าเลือกที่จะยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยที่ถ้าได้ใครได้ดูเนี่ยเราจะเห็นว่านักเตะของนิวคาสเซิลครับพอขึ้นมาออกกันเนี่ยตรงกลางยืนเรียงกันหน้ากรอบเขตโทษเนี่ยเรียงเป็นแถวเลยนะเรียงเป็นแถวมีช่องเยอะมาก ปีกมีปีกมีก็จริงหน้าเป้ามีก็คือตัวของกอร์ดอนนั่นแหละยืนเพื่อให้รู้ว่ามีศูนย์หน้าอยู่ เพื่อไม่ให้แนวรับของวูฟเนี่ยดันขึ้นมา ถ้าไม่มีกองหน้าเลยเนี่ยแนวรับของวูฟก็จะเออดันขึ้นมาแล้วก็มาสกัดอะไรได้ครับแต่ว่าพอมีตัวของกอร์ดอนไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันมีความกังวลเกิดขึ้นมิดเอ่อเซนเตอร์คู่กลางของวูฟก็ไม่สามารถที่จะดันขึ้นมาเพื่อที่จะแพ็กเกมได้ ดังนั้นผมมองว่า สอง ประตูที่ได้มาของนิวคาสเซิลนั่นคือเอ็ดดี้ฮาววางมาครับ ต้องชมต้องชมจริงๆนะผมว่าสองประตูนี้ไม่ไม่ได้ได้มาจากจังหวะที่พอเล่นไปแล้วมีโอกาสก็ยิงมีโอกาสก็ยิงอะครับแต่มันคือแท็กติกที่เอ็ดดี้ฮาววางมาเพื่อเล่นกับวูฟคือขึงไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ลองส่องไกลเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีจังหวะของบูโน่กิมาไลส์ด้วยเหมือนกันที่ยิงจากนอกกรอบเขตโทษแล้วติดเซฟของผู้รักษาประตูไม่ใช่ไม่มีจังหวะอื่นของนิวคาสเซิลนะครับที่ลองยิงจากนอกกรอบเขตโทษมีไหมมีและทำได้ดีด้วยเกือบเป็นประตูด้วยแต่ประตูที่สวยจริงๆของฟาเบียนแชร์ที่ยิงไปแล้วดอสันก็โหม่งเสยไปแล้วก็เสียบมุมเข้าไปหรือแม้กระทั่งจังหวะการยิงของฮาฟี่บานนั่นแหละ ยอดเยี่ยมมากนะครับ หลังจากนั้นนิวคาสเซิลก็ลงไปแพ็กเกมเพื่อที่จะปิดเกมทันทีหลังจากที่ได้ประตูที่สอง และคนที่น่าชื่นชมต่อมานั่นก็คือตัวของนิกโป๊ปครับ นิกโป๊ปเซฟจังหวะของจังหวะของคุนย่าครับที่ขึ้นมาแล้วยิง volley ไปอ่ะบอลไม่แรงก็จริงนะแต่มันทิศทางมันได้ครับแต่ด้วยความที่โป๊ปอ่ะผมว่าตำแหน่งเขาเป็นคนหนึ่งที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูเขายืนดีมากและปฏิกิริยาผมว่าเร็วพอที่จะพุ่งไปปัดได้ ยอดเยี่ยมจริงนะครับสำหรับสำหรับตัวของโป๊ปที่ผมว่าหลายๆหลายๆเกมอ่ะไม่ว่าจะเป็นเกมที่พบกับสเปอร์ก็เหมือนกันนะครับจนถึงข้างเกมเนี้ยเขาเป็นคนหนึ่งเป็น key หลักๆของนิวคาสเซิลเลยนะที่ผมว่าทำให้นิวคาสเซิลยังคงอยู่ในเกมอ่ะเสียประตูน้อยลงหลังจากที่ได้ตัวของนิกโป๊ปกลับมายืนเก่งมาก เก่งจริงไอ้ท่าจับถุงมือนี่ผมชอบมากเหมือนกันนะเป็นเป็นท่าเป็นท่าหลักของโป๊ปเลยแล้วผมว่าเนี่ยแหละมันมันช่วยให้นิวคาสเซิลอยู่ในเกมจริงๆอ่ะสำหรับตัวของโป๊ปนะผมชอบมากนะครับยอดเยี่ยมมากจริงนะครับสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้ของนิวคาสเซิล นั่นแหละครับมันเลยทำให้นิวคาสเซิลยังคงอยู่ในเกมและเล่นด้วยความเหนียวแน่นและปิดเกมทันทีไม่ได้โอ้โหพยายามที่จะไปเปิดเกมแลกกับวูฟเลยไม่มีคำว่าประมาทผมถึงบอกว่านี่คือรูปแบบการเล่นใหม่ของนิวคาสเซิลหรือเปล่าที่ จะลากยาวไปจนจบฤดูกาลในเรื่อง entertain ผมว่าก็น้อยลงแหละไม่ได้เล่นเกมรุกหวือหวาพยายามที่จะขึ้นไป overload โอ้โหถ้าทิปเปียลงมาจะต้องขึ้นไปลิวาเมนโตต้องขึ้นไปเติมแบ็กซ้ายต้องขึ้นไปเติมแล้ว cross บอลเข้ามา เกมรับอยู่ไหนครับ นั่นแหละเป็นคำถามมาโดยตลอดว่าเกมรับของนิวคาสเซิลอยู่ไหนแต่วันนี้เราเห็นแล้วว่าเล่นด้วยความอดทนจริงๆอย่างช่วงผมก็เลยมานั่งคิดเหมือนกันนะครับแล้วมาเรียบเรียงใหม่เออผมว่านิวคาสเซิลอาจจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปจริงๆก็ได้อย่างช่วงของครึ่งแรกอ่ะเราจะเห็นว่าตัวของแอนโทนีกอร์ดอนนะครับได้บอลมาแล้วเหมือนจะหลุดแล้วนะแล้วเหมือนจะหลุดแล้วนะแต่ว่าเขาไม่ได้เลือกที่จะ speed วิ่งไปจนสุดทางนะเขาเลือกที่จะดึงบอลกลับหลังมาก่อนครับแล้วมาตั้งเกมมาเซตเกมใหม่ของนิวคาสเซิลค่อยๆเล่นครับ หรืออาจจะเป็นแท็กติกใหม่ยุคใหม่ของนิวคาสเซิลก็ได้ที่เล่นเหนียวแน่นนะครับแล้วก็เล่นไปตามจังหวะของเกมก่อนเล่นด้วยความอดทนเล่นเพื่อคะแนนจริงๆนะครับไม่ได้เล่นหวือหวาเอาโอ้โหเอาบรรดาแนวรุกเล่นเร็วเข้าใส่แลกมาแลกกลับ ไม่ใช่เหมือนกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าถ้านักเตะตัวหลักๆของนิวคาสเซิลกลับเข้าสู่ทีมแล้วเนี่ย นิวคาสเซิลจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปมากน้อยแค่ไหนหรือจะยังคงเล่นแบบเหนียวแน่นแบบนี้แล้วก็เน้นที่ผลของการแข่งขันเป็นหลัก อย่าลืมนะครับว่านิวคาสเซิลถ้าทำแบบนี้ได้จนจบซีซั่นอ่ะผมว่าอันดับไม่ไม่น้อยแน่ๆนะครับผมว่าติด top บนแน่นอนแต่จะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยว่ากันไป และถ้าอันดับดีเมื่อไหร่ก็สามารถที่จะดึงนักเตะหลายๆคนที่เขาต้องการเข้าสู่ทีมได้ ผมว่ามันมีเหตุผลของของเอ็ดดี้ฮาวอยู่เหมือนกัน เอาติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับ เอาใจเชียร์กันต่อไปด้วยสำหรับนิวคาสเซิลถึงแม้ณปัจจุบันเนี้ยผมว่าสีสันของพวกเขาจะดูน้อยลงแล้วก็ตาม และผลการแข่งขันมันดีขึ้นเรื่อยๆ ผมว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันนะสำหรับแนวทางนี้ของเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็นิวคาสเซิลส่วนวูฟนะครับวันนี้อย่างที่ผมพูดไปไม่ใช่เล่นไม่ดีนะ แต่ด้วยความที่โอ้โหโดนแต่ละลูกอ่ะคือแนวรับก็ยืนดีแล้วนะครับ แต่ว่าเนี่ยแหละครับมัน คือความยอดเยี่ยมมันก็ต้องยกให้ลูกยิงของฟาเบียนแชร์กับฮาฟี่บานจะเซฟยังไง และพยายามทำเกมรุกเข้าแลกแล้วนะ แต่สุดท้ายอ่ะมันก็เจาะไม่ได้เหมือนกันสำหรับตัวของวูฟนะวันนี้ผมว่าวูฟมาดีจริงๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะโดนความยอดเยี่ยมของนิวคาสเซิลจัดการครับ ก็ต้องว่ากันต่อไปนะครับสำหรับส่วนของวูฟด้วยนะแล้วก็ยินดีกับแฟนๆของนิวคาสเซิลด้วยวันนี้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแล้วก็ผมก็ชื่นชมนะที่เอ็ดดี้ฮาวยังคงอยู่กับนิวคาสเซิลหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก่อนที่ตั้งแต่ตัวของแกเรธเซาเกตมีข่าวเอ่อต่างๆนะตั้งแต่มีข่าวแล้วก็จนจนกระทั่งประกาศอำลาทีมชาติไปอ่ะเอ็ดดี้ฮาวเป็นหมายเลขหนึ่งเลยนะที่จะเข้าไปคุมทีมชาติอังกฤษอ่ะแล้วตอนนั้นอ่ะผมก็ยังคิดเหมือนกันว่าถ้านิวคาสเซิลเสียเอ็ดดี้ฮาวไปอ่ะมันจะต้องกลับไปเริ่มใหม่อีกไม่รู้ใครจะเข้ามาทำต่อและจะเข้าใจใน nature นักเตะของแต่ละคนโอ้โหแล้วจะไปยังไงนิวคาสเซิลจะไปยังไงต่อ กับคนใหม่แต่ปรากฏว่าเอ็ดดี้ฮาวเลือกที่ยังคงอยู่กับนิวคาสเซิลไปอ่ะผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเขาทำทีมมาตั้งแต่แรกแล้วและทำทีมต่อไปและเอ็ดดี้ฮาวเป็นคนหนึ่งที่ผมว่าเขาเก่งมากนะเขาเก่งมากนะครับแล้วก็พอทำต่อไปเนี่ยเดี๋ยวรอดูความเปลี่ยนแปลงของนิวคาสเซิลก็แล้วกันนะครับว่าในยุคต่อไปจะเป็นยังไงนะครับซีซั่นนี้ผมว่า หมายมั่นปั้นมือได้เหมือนกันเพราะว่ารูปแบบการเล่นอย่างที่ผมบอกถ้าเหนียวแน่นแบบนี้แล้วเล่นเพื่อผลการแข่งขันได้โทนารี่กลับมาด้วยแล้วดูสภาพร่างกายของโทนารี่ดูดีขึ้นเหมือนกันดูดีขึ้นมากและค่อยๆใช้ด้วยนะครับเอ็ดดี้ฮาวไม่ได้ตะบี้ตะบันใช้ตัวของโทนารี่ไม่ฝืนนะครับค่อยๆใช้ยอดเยี่ยมมากจริงเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับชื่นชมด้วยแล้วก็ยินดีกับแฟนๆของนิวคาสเซิลด้วยนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของคู่นี้นะครับที่ผมอยากพูดถึงขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็สามารถกดสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้กันได้รวมไปถึงกด Super Thanks ให้กันได้เช่นเดียวกันนะครับผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ Enjoy ครับ